เกษตรนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่คอกวัวเหมือนเดิมนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะครับนี่ใกล้จะได้เข้าคอกแล้วนะครับ อันนี้ก็ นี่ คอกของเรานะครับ เด็กๆก็ ทยอยพากันเดินลงมาแล้วนะครับ มาเล็มกินหญ้ากินฟางนะครับ อยู่ที่ บริเวณคอกนะครับนี่ นี่ อันนี้แม่สาวครับแม่สาวสาวน้อยนะครับ สองตัวเลยนะครับ อันนี้ตัวพี่นะครับ อันนี้ตัวน้อง นะครับ ก็ เป็นสัตว์แล้วนะครับ เป็นสัตว์แล้ว แต่ แต่ผมไม่ได้หาพ่อพันธุ์มาผสมนะครับ ผมไม่ได้หาพ่อพันธุ์มาผสม ผมมีตัวผู้นะครับ หนุ่มน้อยนะครับ หนุ่มน้อย ซึ่ง เป็นลูกของในฟาร์มนะครับ เขาให้ผมจะให้เขาผสมกันเองครับ จะให้ผสมกันเอง โดยที่ว่าผมไม่ได้หาพ่อพันธุ์นะครับ จากฟาร์มอื่นมาผสมนะครับ นี่ อันนี้ก็ลูกของเขานะครับ คลอดปีนี้นะครับ คลอดปีนี้นี่ นี่ อันนี้ก็คือหนุ่มน้อยนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามนนะครับ ชื่อน้องโชคนะครับ น้องโชคนะฮะนี่ ผมจะไม่ได้หาพ่อพันธุ์มาผสม เพราะว่าผมจะให้น้องโชคนะครับ เป็นตัวเช็คสัตว์ แล้วก็เป็นตัวผสมในในคอกผมผมเลยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมก็จะลดต้นทุนนะครับ ในการที่เอาพ่อพันธุ์ข้างนอกมาผสมนะครับ นี่ผมก็เลยจะให้หนุ่มน้อยตัวนี้ก็คือผสมเลยนะครับ ผสมในในคอกของเขาเลยนะครับ แต่ส่วนแม่ของเขานะครับ ส่วนแม่ของเขามีแค่ ตัวเดียวนะครับ ที่ เป็นแม่ของเจ้าโชคนะครับ ผมจะเอาพ่อพันธุ์ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี้มาผสมนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ลูกเขาผสมแม่นะครับ นี่ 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 อันนี้ก็ตัวเล็กนะครับ ปีนี้ได้ ตัวผู้สามตัวนะครับ แล้วก็ตัวเมีย หนึ่งตัวนะครับ เซตนี้นะครับ เซตอ่าเซตตัวเล็กเนี่ยครับ นี่ นี่ เป็นพี่น้องกันหมดเลยนะครับ เป็นพี่น้องกันหมดเลย ตัวเดียไอ อายุเท่ากันนะครับอ่าออกไล่เลี่ยกันนะครับ ห่างกันแค่วันห่างวันนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นผู้อีกตัวหนึ่งนะครับ แม่ของเขาเป็นแม่ที่มดลูกทะลักนะครับ ผมจำหน่ายแม่เข้าไป แต่ว่าลูกผมก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ซื้อนม ผงมา ชงป้อนเอานะครับ นี่ก็ ตัวเขาก็จะ ไล่เลี่ยกับทุกตัวนะครับ ไล่เลี่ยกับทุกตัว แต่ว่าก็จะ drop โครงสร้างเขานิดนึงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้กินนมแม่ของเขาเหมือนตัวอื่นนะครับ นี่เป็นพี่ๆน้องๆกันหมดเลยนะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับ ตัวที่เลี้ยงนมผมก็จะ drop ลงมาหน่อยนะครับนี่ แต่นี้ก็รอไอก็เริ่มขึ้นเป็นแล้วนะครับ เริ่มขึ้นเป็นแล้วนะครับ ในในคอกผม อ่าก็มีสองตัวนี้ครับสองตัวนี้ มีเจ้าโชคกับอ่าพรรษานะครับ ที่ อ่าขึ้นโคมนะครับขึ้นโคมอ่า ตัวแม่นะครับแล้วก็อ่าพี่พี่น้องๆเขานะครับนี่ ผมจะผสมในนี้เลยนะครับผมจะผสมในนี้เลยอ่าส่วนแม่ตรงอ่าแม่ของเจ้าโชคก็คือ เดี๋ยวผมจะไปหาพ่อพันธุ์นะครับแถวบ้านเนี่ยครับ มาผสมนะครับก็จะประมาณนี้ครับราคาวัวนะครับราคาวัวก็ อ่าจะว่าถูกก็ไม่ถูกนะครับจะว่าแพงก็ไม่แพงก็อยู่ที่ตัววัวนะครับอยู่ที่ตัววัวเหมือนเดิมนะครับอ่าอยู่ที่ตัววัวถ้าวัวสวยนะครับราคาก็จะดีหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวัว โครงสร้างหรือรูปร่างไม่ค่อยสวยผิวไม่สวยนะครับอ่าเป็นวัวบ้านๆก็ราคาก็ อ่าถูกนะครับถูกนะครับนี่ นี่ อันนี้ก็ มีเจ้าโชค อ่าแต่ก็ฟาร์มผมก็มีนายฮ้อยนะครับมาตามจีบนะครับมาตามจีบอ่า อยู่ สามสี่ วันเหมือนกันนะครับนี่ สามสี่ วันมาตามาตามจีบตัวผู้นะครับนี่ แต่ว่าผมไม่ได้ปล่อยนะครับผมไม่ได้ปล่อยเพราะว่า ผมจะเอาไว้ผสมในฟาร์มของผมนะครับเป็นพ่อคุมฝูงนะครับเป็นพ่อคุมฝูง จะเอาไว้ผสมในฟาร์มนะครับนี่ นี่อันนี้ก็เป็นสาวนี่ตัวนี้ชอบกวนครับชอบกวน ชอบมาชนนะครับ ชอบมาชนก็ อย่าเผลอนะครับอย่าเผลอเจ็บนะครับเจ็บเวลาเขาชนเขาชนแรงนะครับนี่ ก็อันนี้ก็ ประมาณห้าโมงกว่านะครับก่อนเข้าคอกนะครับ ก่อนเข้าคอกก็จะประมาณนี้ครับ เด็กๆก็เนี่ยครับ เด็กๆสี่ตัวนะครับพอได้ดูนะครับพอได้ดูอ่านี่ ราคาก็ ราคาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสูงนะครับไม่ค่อยสูงนะครับ อ่าก็แล้วแต่นะครับตัววัวด้วยแล้วก็การซื้อขายกันด้วยนะครับ แต่ราคาหน้าเขียงก็ เมื่อวานผมได้หว่านข้าวนะครับหว่านข้าว อ่าก็ได้มีการเอามือเอาแรงกันนะครับก็ไปซื้อเนื้อหน้าเขียงก็โลละสามร้อย <laughs> โลละสามร้อยนะครับ หน้าเขียงโลละสามร้อยแต่ก็ เวลาเราขายทำไม ไม่ได้ราคานะครับไม่ได้ราคา สามร้อย สามร้อยกว่าถูกสุดก็ สองร้อยแปดสิบนะครับที่ผม หาซื้อมานะครับ ร้านหลายร้านก็เหมือนกันนะครับหลายร้านเหมือนกันนี่ ก็ ราคา ไม่ค่อย ไม่ค่อย ราคาไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงนี้นะครับราคาถูกนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงนะครับเหมาะสำหรับคนมือใหม่อยากเลี้ยงหรือว่า คนที่เขาต้องการวัวขุนเพื่อจะ ปล่อยขายนะครับนี่ ซื้อวัวราคาถูกมาขุนให้อ้วนแล้วก็ปล่อยขายนะครับ ถ้าใครที่สนใจอยากเลี้ยงนะครับอยากเลี้ยง อยาก ทำธุรกิจ ขุนวัวขายนะครับช่วงนี้ละช่วงนี้ น่าน่าลงทุนนะครับน่าลงทุน นะครับน่าลงทุน เพราะว่าวัวราคาถูกนะครับราคาถูกเวลาเราซื้อวัวราคาถูกเรามาขุนขายก็ ก็จะได้ราคานะครับก็จะได้ราคานะครับ อ่า นี่ ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ผมเลี้ยงในสวนลำไยหลังบ้านผมเลยนะครับสี่ไร่นะครับ นี่ สิบสองตัวนะครับรวมทั้งหมดนะครับรวมทั้งหมดสิบสองตัว ปีนี้ น่าจะได้ผสมอยู่ผมมีแม่หลักอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมมีแม่หลักอยู่สี่ตัวนะครับที่จะผสมในปีนี้นะครับส่วน สาวๆนะครับสาวๆที่จะผสมได้ก็มีอยู่ สองตัวนะครับ สองตัวที่จะผสมได้ในปีนี้นะครับ รวมกันแล้วก็ประมาณหกตัวนะครับหกตัว แม่สี่แล้วก็สาวอีกสองนะครับนี่เป็นหกตัวนะครับปีหน้าน่าจะได้ลูกอีกหกตัวนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็จะพยายามที่จะผสมให้ติดนะครับเพื่อที่จะ ไม่ได้เสียปีนะครับจะได้ลูกวัวเพิ่มนะครับในปีต่อไปนะครับเนี่ยจะได้ถึงหกตัวเลยนะครับ จะได้ถึงหกตัวนี่ มีตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือแม่ของเจ้าโชคนะครับนี่เดี๋ยวผมก็มีตัวเดียวนะครับที่จะหาตัวผู้นะครับแถวบ้านนะครับมาผสมนะครับนอกนั้นก็ให้เจ้าโชค อ่าเป็นตัวผสมนะครับเป็นตัวผสมนี่ นี่ นี่ น่ารักนะครับน่ารักนะครับ จะขายก็สงสารครับจะขายก็สงสารนะครับ จะขายก็สงสาร นี่ นี่ลูกเขา พอได้ดูครับ มีกระดิ่งแขวนคอนะครับวิ่งเล่นกันชนกันนะครับพอได้ยินเสียงกระดิ่งนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ วัวบ้านๆนะครับฟาร์มบ้านๆนะครับฟาร์มวัวทุนน้อยนะครับใช้ทุนน้อยลดต้นทุนนะครับนี่ประหยัดทุนนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับก็มีหญ้าสดนะครับที่ปลูกไว้แล้วก็ ที่หาได้ตามธรรมชาติแล้วก็ ฟางข้าวนะครับฟางข้าวนาปีนาปังนะครับที่เราทำนาแล้วเราอัดไว้นะครับนี่ นี่ อันนี้ชื่อน้องตัวเล็กนะครับเป็นตัวแรกนะครับตัวแรกอ่าของปีนะครับนี่ตัวเล็กนะครับนี่ ตัวเล็ก อ่าตัวเล็ก อ่า อันนี้ อันนี้ปีใหม่นะครับปีใหม่ตัวสีขาวชื่อวันใหม่นะครับนี่ ตัวนู้นนะครับที่หันตูดมาหาเรานะครับนู่น ชื่อหมูเด้งนะครับหมูเด้งนะ หมูเด้งมีชื่อชื่อทุกตัวนะครับมีชื่อทุกตัวนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆเลยนะครับนี่ มีต้นข้าวโพดหวานนะครับที่ผมเอามาให้นะครับช่วงช่วงเมื่อกี้นะครับต้นข้าวโพดหวานนะครับได้เก็บผลผลิตนะครับเมื่อต้นต้นเดือนเมษายนนะครับนี่ผมก็ไปหาซื้อ ต้นข้าวโพดหวานมาให้ผมไม่ได้สับนะครับผมเอามาให้อย่างนี้เลยนะครับเอามาให้อย่างนี้เลยเอามาให้ทุกปีครับอ่ามาให้ทุกปีเห็นเต็มเต็มแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะกินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็หมดเองนะครับเพราะว่าทุกปีผมก็มาให้แบบนี้นะครับ ไปเหมาเป็นไร่นะครับไร่ละห้าร้อยนะครับอ่าไร่ละห้าร้อยแล้วก็เอารถไปลากนะครับอ่า เอามาวางแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็มาหากินของเขาเองนะครับนี่ นี่ เห็นแม่นั้นกินแม่เจ้าโชคกินนะครับ นี่ กินหมดครับกินหมดไม่เหลือครับไม่เหลือ หญ้านี่แบบไม่ได้ตัดเลยนะครับหญ้าไม่ได้ตัดเลย เตียนเลยนะครับนี่ สวนอื่นนี่ได้ตัดหญ้านะครับแต่ผมนี่ไม่ได้ตัดหญ้าละนี่ สบายนะครับนี่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับฟาร์มวัวบ้านๆนะครับฟาร์มวัวลดต้นทุนทุนน้อยนะครับของผมนะครับก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับติดตามกันยาวๆนะครับนี่ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ